วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครอยากได้ wallet ฟรีดูคลิปนี้ให้จบ ใครยังรับไม่เป็น ต้นคลิปมีบอกวิธีการรับไปแล้วว่ารับยังไง ยังไงก็ ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนการแจกของเรา การแจกก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม แล้วก็ การแจกในแต่ละครั้งก็พูดตลอดนะคะว่าขึ้นอยู่กับคนดู คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย ถ้าอยากให้แจกเยอะๆเพิ่มขึ้นทุกวันก็ช่วยกันดูนิดนึงนะคะ การแจก wallet คลิปแจก wallet ไม่นานเลยจริงๆ ดูนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ ไม่ต้องถามว่าลิงก์อยู่ไหน ส่วนเวลานะคะ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็กดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ